เคยได้ยินไหมครับ win now ครับต้องชนะแม่งเดี๋ยวนี้ครับเคยได้ยินไหมครับของแพงเนี่ยยังไงก็ดีเคยได้ยินไหมครับว่าคนเราเนี่ยแม่งเก่งไม่จริงแล้วเคยได้ยินอีกไหมครับว่าเดี๋ยวเราจะพูดอะไรต่อทั้งหมดอยู่ในช่วงของเราเนี่ยแหละครับ Tocktum Talk NFL นะครับ EP นี้ให้กับคนที่ชอบเชียร์ซูเปอร์สตาร์แต่ซูเปอร์สตาร์คนนั้นเนี่ยดูจะมอดไปแล้วละมั้งครับสำหรับไฟของเขาจริงไม่จริงอย่างไรไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดู2 quarterback ที่ดังเหลือเกินที่ค่าเหนื่อยแพงเหลือเกินแต่ผลงานสวนทางสวดๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk นะครับทุกเรื่องราวข่าวสารวงการกีฬานำมาพูดคุยกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็อยู่กันกับผมนะครับพันศิษย์วิชยคุปต์นะครับผู้บรรยายที่คุณคุ้นเคยแล้วก็ podcaster ที่คุณคุ้นเสียงนะครับแน่นอนครับมาเจอกันทุกวันพฤหัสบดีช่วงเวลาเพนๆแบบนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เพลนเฉยๆนะเพนพระฉัน <laughs> อะไรจะตลกขนาดนั้นวันนี้ EP นี้เนี่ยใครที่ชอบดาราเตรียมเจ็บปวดไว้ได้เลยนะครับถ้าแค้นนักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ด่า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 เข้ามาที่คอมเมนต์นะครับรับรองเดี๋ยวจะตอบทุกอันเลยฮะ <laughs> เพื่อไม่เป็นการโดนด่าคนเดียวเรียนเชิญพระอาจารย์ครับพี่สุเมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
แม่
วันนี้ดูคึกมากเลยนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
<laughs> นะฮะ
นี่เข้ามาแป๊บๆนี่เราอยู่1ใน3ของฤดูกาล NFL เลยนะแป๊บเดียวเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะสัปดาห์เนี้ยเป็นสัปดาห์ที่7แล้วอะ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพี่สุเมธเต็มไปด้วยเรื่องราวที่คาดไม่ถึงเรื่องราวที่เหลือเชื่อกับผลการแข่งขันพี่สุเมธมองแล้วหงายท้องไหมครับ
ครับ อืม ไม่ใช่เฉพาะพี่คนเดียวนะพี่ว่าคือต้องบอกว่าสัปดาห์เนี้ยมีอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า4-5คู่อะที่พอเห็นผลการแข่งขันแล้วเราก็ช็อกอะเฮ้ยไอ้ทีมที่เราเห็นว่ามันเคยเป็นทีมแย่ๆอยู่ๆนี่กลายเป็นทีมที่แบบ เก่งขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสีสันที่ฤดูกาลเนี้ย
ครับ
ไอ้ทีมที่ห่วยๆทีมที่แย่ๆเนี่ยพลิกกลับมากลายเป็น จากแมวกลายเป็นเสือได้เหมือนกัน
ใช่ครับส่วนจากเสือกลายเป็นหมาเลยครับช่วงนี้เนี่ย
อืม หลายทีม
<laughs> แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเพื่อเป็นความสะใจเพื่อเป็นความทับถมคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องเสือที่กลายเป็นหมากันนะครับดูว่าเป็นใครบ้างแต่ก่อนอื่นครับพี่สุเมธยังไงซะเราไปเก็บตกเลขเด็ดกันนะครับกับ
อะฮะ ครับ
Tocktum in Number จาก week ที่ผ่านมาครับ ตัวเลขแรกนะครับมันมาจากตัวเลขนี้เลยครับพี่สุเมธขอเป็นเลข3หลักเป็นของขรัวเท่าครับตัวเลขที่ว่าคือ324มันมาจากเกมที่ทางด้านของเพเทียสนะครับมีชัยชนะเหนือคลีฟแลนด์บราวน์ครับเลข324คือจำนวนที่ปูบิลเบลเชกเนี่ยนะครับคุมทีมชนะใน
ครับ
NFL นับรวมฤดูกาลปกติแล้วก็นับรวมเพลย์ออฟด้วยนะครับส่งผลให้ปู่บิลนะครับขึ้นมาเป็นโค้ชที่ชนะมากที่สุดเป็นลำดับที่2นะครับเท่ากับจอร์จฮาลาสนะครับคนนี้เนี่ยก็อยู่มาตั้งแต่ปี 1920 ไปจบอีกที่นี่ปลาย 60 เลยนะถือว่าอายุงานใน NFL เยอะมากนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยปู่แกก็มีไป
ครับ
8 แชมป์แต่ว่าโค้ชเพียงคนเดียวที่ชนะในการคุมทีม NFL มากกว่าบิล เบลิเชกนะครับก็คือดอนชูรานะครับตัวเลขทำเอาไว้ 347 เกมถามพี่สุเมธแบบนี้เลยครับว่าตัวเลขนี้ปู่บิลจะไล่ทันไหมแล้วสำหรับใครที่เกิดไม่ทันดอนชูราเก่งขนาดไหนครับพี่สุเมธ
ครับ ก็เก่งขนาดที่ว่าเป็นทีมเดียวในประวัติศาสตร์ของ NFL ที่หมายถึงทีม Miami Dolphins นะที่ทางดอนชูล่าคุมทีมเนี่ยสามารถชนะ
ครับ
เขาเรียกเป็น perfect season ตั้งแต่เกมแรกจน ไปถึงเป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์ส่วนในคำถามที่ตั้มถามบอกว่าทางปู่บิลเนี่ยจะมีโอกาสทำลายสถิตินี้ไหมเนี่ยพอมีโอกาสนะถ้าเกิดว่าปู่บิลเนี่ยสามารถ นำทีมเพเทรียตเนี่ยชนะฤดูกาลประมาณสัก10เกมต่อฤดูกาลเนี่ยก็น่าจะประมาณไม่เกิน3ฤดูกาลน่าจะมีโอกาสทำลายสถิติ
ครับ ตัวเลขที่2นะครับเป็นตัวเลข 5-35 เป็นตัวเลขนี้ตัวเลขงงๆนะฮะแต่ว่ามาจากเกมที่ Eagles เอาชนะ Dallas ของพี่สุเมธไปนั่นเองนะครับตัวเลข 5 ก็คือ Eagles เป็นทีมลำดับที่ 5 ในประวัติศาสตร์ 35 ฤดูกาลหลังนะครับที่ออกสตาร์ท 6 เกมแล้วไม่เคยตามหลังเลยแม้แต่คะแนนเดียวในเกมครึ่งหลังครับ
ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ถือว่าสวยหรูเลยนะเพราะว่าที่ผ่านมา6เกมเนี่ย คือพูดง่ายว่านำมาตลอดไม่เคยตามเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ถือว่า Eagles เนี่ยเป็นทีมที่ตอนเนี้ย Power Ranking เนี่ยที่เขามีการจัดกันใน NFL.com เนี่ยเป็นรองเพียงแค่ทีม Buffalo Bills
ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า 4 ทีมก่อนหน้านั้นที่เคยทำได้เนี่ยนะครับ 2 ทีมเป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์ครับตัวเลขสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ 057 ครับตัวเลขนี้ยิ่งงงไปกันใหญ่เลยนะครับมันเป็นตัวเลขที่มาจาก quarterback คนดังนะครับจัสตินเฮอร์เบิร์ตครับ0คือจำนวน touchdown ครับ57คือจำนวนที่เขาขว้างไปในเกมล่าสุด Monday Night ที่พบกับเดนเวอร์นะครับและที่มันร้ายกว่านั้นก็คือว่านี่เป็นครั้งที่ 2 ของฤดูกาลแล้วนะครับที่มีคนขว้างหลัก 50 ครั้งขึ้นไปแต่ไม่มี touchdown ในเกมเดียวคนแรกก็คือทางด้านของไคลเมอเร่นะครับที่สำคัญเรื่องนี้หาได้ยากมากครับพี่สุเมธคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่นับไอ้2คนนี้ในปีนี้เนี่ยครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นเบรตฟาฟนู่นเลยครับปี 2005 ครับพี่สุเมธเอาละครับ In Number ผ่านไปแล้วครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันสู่เนื้อหาที่เราโปรยกันเอาไว้นะครับมันจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้เลยนะครับกับเรื่องราวของทีมที่เขาบอกว่าแม่ลงทุนลงแรงไปตั้งเยอะเซ็น quarterback ราคาแแพงแต่ผลงานต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกินนะครับเกิดอะไรขึ้นกับ Green Bay Packers ครับ
คือต้องบอกว่าสถิติที่ผ่านมา 6 นัดเนี่ยชนะ 3 แพ้ 3 เนี่ยถือว่าช็อกแฟนๆ เยอะมากเลยนะ เพราะอย่าลืมว่าตั้งแต่ปี
ครับ
2019 ที่ทางแมตต์ เรเฟอร์มาเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับทาง Green Bay Packers เนี่ยแพ้ไม่เกิน 4 นัดต่อฤดูกาล แต่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ฤดูกาลเนี่ยผ่านมาแค่ 6 เกมเนี่ยแพ้ไปแล้ว 3 และที่ช้ำหนักก็คือว่า
ครับ
2 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้มาติดต่อกัน
อืม
ซึ่งนี่ก็ไม่เคยเกิดขึ้น เป็นอะไรที่แฟนๆ เกิดคำถามขึ้นมาแล้วว่าไอการที่ทีมไปจ่ายโรเจอร์ระดับ 50 ล้านเหรียญต่อปีอ่ะดีดลูกคิดแล้วเนี่ยมันคุ้มไหม
<chuckles> ไม่คุ้มครับ
มันโอเคไหม
ไม่โอเคครับ <laughs>
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยไอการที่ไปทุ่มให้กับคนคนเดียวขนาดเนี้ยแล้วไม่ไปเติมปีกเลยเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาว่าเกมการขว้างเนี่ยดูจะยวบลงไป
อืม ครับ ปัญหามีมาอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของ Aaron Rodgers เองนะครับแน่นอนว่าปีกที่หายไปก็คือ Davante Adams ปีกคู่ใจที่ดูแล้วก็แยกกันก็ดูตายหมู่นะปัญหาหลักๆที่ทำให้ทีมของพวกเขาทรุดขนาดนี้
ปัญหาของ Green Bay คือเล่นในช่วงครึ่งหลังแย่ 6 เกมที่ผ่านมาเนี่ย Green Bay Packers เป็นทีมที่ทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมในครึ่งหลังเพียงแค่ 6 แต้มต่อเกม แล้วก็ทั้งเกมเนี่ยทำแต้มเฉลี่ยที่ผ่านมาต่อเกมเนี่ยทำได้แค่เพียง
อืม
17.8 แต้ม ทีมรับเองก็มีปัญหา เพราะในช่วงของครึ่งหลังเนี่ย Green Bay เป็นทีมที่เสียแต้มในครึ่งหลังเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย 20.5 แต้ม นั่นก็หมายถึงว่า Green Bay เนี่ยเล่นดีแค่ครึ่งเดียวแล้วครึ่งหลังเนี่ยอยู่ๆแป๊ก Green Bay มี 2 ตัววิ่งที่ดีนะก็คือ Aaron Jones กับ AJ Dillon แต่ใช้ประโยชน์กับ
อืม
2 ตัววิ่งเนี่ยน้อยไปหน่อย ทาง Green Bay เองในครึ่งหลังเนี่ย มักจะใช้วิธีการขว้างลึกทำให้เวลาที่ขว้างแล้วเนี่ยพวกปีก
ครับ
no name หรือว่าตัวอย่าง Randall Cobb ที่เป็นปีกประสบการณ์ก็อายุเริ่มเยอะ ก็เลยกลายเป็นว่าเกิด
ครับ
three and out หรือว่าแค่ 3 ครั้งออกในครึ่งหลังบ่อย
อืม
มันก็เลยทำให้การทำแต้มในครึ่งหลังน้อยไปด้วย
อืม ครับแล้วเห็นมีแม้แต่มันมีที่เขาแซวกันน่ะที่ว่าดาวที่3ต้องการหลาเดียวแม่งก็ขว้างอะ
นี่ไงปัญหาอยู่อย่างเงี้ย
เออโดยส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยดีผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของผู้นำโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า quarterback ดังมากๆงอแงมากๆอย่างทางด้าน Aaron Rodgers ที่มีค่าเหนื่อยปีหนึ่งหลัก50ล้านเหรียญเรื่องนี้ใครควรจะต้องรับผิดชอบมากกว่ากันครับ
ถ้าจะโยนไปให้กับโรเจอร์คนเดียวว่าจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเนี่ยมันก็จะโหดร้ายไปหน่อยนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างประกอบกันส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของโค้ชเกมบุกแล้วก็ในส่วนของการวางแผนการเตรียมทีมต่างๆซึ่งตอนนี้พี่มีความรู้สึกว่า
อืม
Green Bay Packers เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นทีมที่ไม่ดีแล้วก็ quarterback อย่างโรเจอร์แย่ๆอะไรต่างๆพี่มีความรู้สึกว่าตอนนี้ถ้าเป็นรถนะเครื่องของ Packers กำลังรวนถ้าเกิดสมมติว่าสิ่งเหล่านี้ได้รับการแก้ไข
ครับ อืม
แล้วก็จูนกันติดหรือว่าขันน็อตให้แน่น มันจะไปต่อได้
อืม
3-3 เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นสถิติที่สวยหรู แต่มันก็ไม่ได้โหดร้ายจนขนาดที่จะทำให้ทีมเนี่ยถึงขั้นตกรอบ เพราะยังต้องเล่นในฤดูกาลปกติทั้งหมดเนี่ย
อืม นะ
17 เกม ยังพอมีโอกาส
ผมว่าคนดูร้อยผมถามคำถามนี้ครับคนขับเนี่ยเป็นนักขับถูกแล้วใช่ไหมครับไม่ใช่อาชีพอื่นมาขับ
คนขับต่อให้ดีแค่ไหนนะ แต่ถ้าเกิดเครื่องมันไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ได้รับการซ่อมแซม ส่วนไหนที่มันเป็นส่วนที่ไม่ดีเปลี่ยนอะไหล่ซะ มันก็จะทำให้รถคันนี้มันต่อไปได้ แต่ปัญหาที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าทุ่มจ้างคนขับในราคาแพง
อืม ครับ
แต่ว่าไม่ไปบำรุงในเรื่องของตัวเครื่องซึ่งตรงนี้มันเลยเป็นปัญหาที่ทำให้
อืม
green bay ฤดูกาลนี้ขับไปสะดุดไปขับไปสะดุดไป
งั้นผมถามเพิ่มอีก2คำถามครับพี่สุเมธ aaron Rodgers มักจะโดนเปรียบเทียบอยู่เสมอๆกับ2
ครับ
quarterback ที่เขามองว่าอยู่ในระดับเดียวกันก่อนลงการแข่งขัน 1 ถ้าเกิดในแง่คนแก่เขาก็มองว่าทอมเบรดี้ในวัย 45 ที่ก็อายุมากกว่า Rodgers อยู่พอสมควรก็ยังมีบุคลิกแล้วก็มีแนวโน้มที่ดีกว่าในฤดูกาลนี้ Rodgers เป็นรองเบรดี้ใช่ไหมและคนที่2หลายคนเริ่มจะพูดกันมากขึ้นต่างฝ่ายต่างเสียปีกเบอร์1ไปนั่นก็คือแพตตี้มาโฮมส์กับทางด้านของ Aaron Rodgers ซึ่งมาโฮมก็ยังนำทีมได้ดีกว่า Rodgers หรือว่า Rodgers เนี่ยมันหลุดจากพวกกลุ่มนี้ไปแล้วมันหลุดจากคำว่า elite ไปแล้วหรือเปล่าครับพี่สุเมธ
ตอนที่ทอมเบรดี้เนี่ยย้ายจากเพเทรียตมาที่แทมเปอร์เบย์บัคคาเนียสเนี่ย แทมเปอร์เบย์มีทุกอย่างที่เรียกว่าพร้อมเลยนะ ปีกมีปีกชั้นดี มีเกมวิ่งที่ดี แนวก็อยู่ระดับดีทีมรับก็ดี ขาดแค่
ครับ
quarterback ที่จะนำทีม
อืม
พอเบรดี้มาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันลงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์
ครับ
Packers ตอนเนี้ยเทียบแบบนั้นเนี่ยก็ อาจจะลำบากในแง่ของ Rodgers นะ ส่วนถ้าเทียบแบบเอาชัดๆเลยกับทางมาโฮมที่บอกว่าเสียปีกเบอร์หนึ่งไปเหมือนกัน
อืม
แต่อย่าลืมนะ
ครับ
ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยชีฟส์เองยังอุตส่าห์เติมไม่ว่าจะเป็นจูจู ไม่ว่าจะเป็น MVS เติมตัวผู้เล่นใน
อืม
free agent เข้ามาเสริม แล้วก็ยังมีตัว rookie ต่างๆ เข้ามาเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันลองไปดูที่ Green Bay Packers สิตัวที่เป็นตัวหลักตัวเด่นจริงๆเนี่ยพูดง่ายๆว่าแทบไม่ค่อยได้มีเลย ต้องเอาตัวผู้เล่นระดับอย่างพวก rookie ไม่ว่าจะเป็นโรมิโอ ดอบส์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคริสเตียนวอตสันซึ่งช่วงแรกๆก็ยังไม่ sync และยังแถมมีdrop ball แบบน่าเกลียดหลายหน เพราะฉะนั้นถ้าจะเทียบกับทางด้านของมาโฮมกับทางโรเจอร์กับพวกบรรดาปีกที่มีอยู่ตอนนี้ถือว่า
อืม
Packers เนี่ย มีปีกที่ระดับเนี่ยต่ำชั้นกว่าที่ทางชีฟส์มี
อืม
คือไปอาศัยอนาคตว่าไปเอาปีก rookie มา 2 คนมาเสริม แต่ว่ามันไม่ทันการไงในช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านแบบนี้
อืมอืม
ถ้าเกิดไปใช้ปีก rookie มันต้องรอเวลามากกว่านั้น
อืม เอ๊ะหรือว่ามันเป็นเรื่องความผิดพลาดของฝ่ายบริหารกันแน่
ฝ่ายบริหารเนี่ยจริงๆก็มีความสับสนเลยนะ อันดับแรกเลยเนี่ยตั้งแต่การที่ไป draft เอาจอร์แดนเลิฟ
อืม
เข้ามา ในการ draft รอบแรกปี 2020 อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นอย่างหนึ่งเลยนะ ที่ทำให้มีปัญหากับทางด้านของโรเจอร์ เพราะโรเจอร์เหมือนมองว่าแบบนี้นี่ทีมกำลังเหมือนก็จะเคี้ยเข้าไปไหม เพราะไป draft quarterback มาตั้งแต่ในรอบแรกแบบเนี้ยโรเจอร์ก็ไม่ยอมง่ายๆ
อืม
ในช่วง 2 ฤดูกาลหลังเนี่ยระดับ MVP เลยนะ เพราะฉะนั้นทีมก็เลยกลายเป็นว่าจะตัดทางโรเจอร์ออกไปก็เสียดาย
อืม
และพอสุดท้ายจริงๆมาตัดสินใจไปเซ็น
อืม
ซึ่งเซ็นในมูลค่าระดับสูงๆเนี่ยก็ทำให้ cap ของทีมเนี่ยเหลือไม่มากพอที่จะไปเซ็นตัวผู้เล่นอื่นๆ
เพราะผมว่าเรื่องหนึ่งเพราะว่า Rodgers เองก็ดูงอแงอะตั้งแต่ช่วงที่เขาปิด season ใช่ไหมครับก็แบบไม่ค่อยยี่หระไม่ค่อยสนใจพอได้สัญญาแล้วก็แบบหายแวบไปอะไรเงี้ยพอมาซ้อมก็มีด่าเด็กออกสื่ออีกพอเปิดฤดูกาลก็ยังไล่ด่าเด็กอยู่จนตอนนี้เนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าแบบโอ้โฮความเป็น
ครับ
unity ของทีมเนี่ยมันเหลือมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับดังนั้นคงต้องถามไปในประเด็นนี้นะครับพี่สุเมธว่าปีนี้ Green Bay จะเป็นปีที่ประสบความสำเร็จได้อยู่หรือไม่ครับ
พี่ว่ายังมีโอกาสนะ แต่อันดับแรกเลย
อืม
สัปดาห์นี้ที่ต้องไปเล่นที่วอชิงตันถือว่าเป็นเกมชี้ชะตาเหมือนกันนะ แม้ว่าจะเป็นเกมนอกบ้านเนี่ย แต่ว่าดูจากชื่อชั้นเนี่ย และคอมมานเดอร์เองที่ปัญหาก็เยอะ เพราะว่าคาร์สันเวนเนี่ยบาดเจ็บต้องพักไปประมาณ 4-6 สัปดาห์ เกมนี้ถ้าแพ้อีกแพ้
อืม
3 นัดเนี่ยสะเทือนแน่ๆนะ เพราะอย่าลืมหลังจากเจอคอมมานเดอร์ไปเจองานหนักนะ ต้องไปเจอบัฟฟาโลบิลส์นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดสัปดาห์นี้ไม่ชนะ โอกาสแพ้ 4 เกมติดเนี่ยสูงมากเลยนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเกมสัปดาห์นี้พี่มองว่ามันเป็นเกมชี้ชะตาของ Packers โดยไกลๆเลยแหละ
อืม
เจอทีมระดับอย่าง
ครับ
Commanders ต้องชนะเพื่อเรียกขวัญกำลังใจ
แล้วถ้าเกิดเทียบกันล่ะครับพี่ Green Bay ของ Rodgers แล้วก็ไปเทียบกับ Denver Broncos ที่มีทางด้าน Russell Wilson อันไหนยับเยินกว่ากันครับ
พี่ว่าทาง Green Bay ดูมีทรงมากกว่า คือ Green Bay เนี่ยพี่มองว่าเครื่องหลวมอย่างที่บอก
อืม
เพียงแต่ว่าอย่างกรณีอย่างของ
ครับ
Broncos เนี่ยพี่มองว่าปัญหาของทีมตอนนี้อยู่ที่ coaching คือพี่มองว่า
อืม
Nathaniel Hackett เนี่ยไม่น่าจะเป็นโค้ชที่ดีได้นะ แล้วก็ประกอบกับ Russell Wilson เองเนี่ยมาที่นี่ไม่รู้ว่า เป็นลักษณะชงขึ้นมาไม่รู้นะ ฟอร์มนอกจากหลุดเจ็บเยอะมาก ยังไม่ได้มีเกมไหนที่เล่นแบบเต็มร้อยเลยเดี๋ยวโน่นเจ็บเดี๋ยวนี่เจ็บ
อืม
ซึ่งมันทำให้ทรงเกมเนี่ยค่อนข้างเสีย
ดูแล้วแบบนี้เนี่ยวิลสันก็น่าห่วงเพราะวิลสันก็มาในราคาที่แพงมากเหมือนกันเมื่อผลการแข่งขันออกมาสตาร์ตแบบนี้น่าห่วงมากๆแล้วพี่สุเมธประเมินไว้ว่าเดนเวอร์มันจะเละเทะขนาดไหนครับจากทีม Win Now จะกลายเป็นทีม Lost Now เลยไหมครับ
คือตอนแรกอย่างที่เราคุยกันไว้เนี่ยนะว่าเฮ้ยทีมนี้จะคล้ายๆกับ Rams เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เพราะว่าองค์ประกอบไม่จะเป็นปีกตัววิ่งแนวอะไรต่างๆดูมันน่าจะดีกว่าที่วิลสันเคยมีในสมัยที่อยู่กับทาง Seahawks แต่ปรากฏว่าพอมาจริงๆแล้วเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันยังไม่ได้ลงตัวเลยนะ coaching พอไม่ดีมันเหมือนกับว่าโครงหลักๆเนี่ยมันไม่ดีแล้วเนี่ย
อืม
รายละเอียดจะเก็บเล็กเก็บน้อยเนี่ยมันก็เสียหายไปด้วย3เกมหลังสุดแพ้รวดแต่ละเกมที่แพ้แพ้แบบสูสีอ่ะหลายเกมที่ควรจะชนะแต่ว่าการตัดสินใจทั้งผิดพลาดแล้วก็ความไม่แน่นอนในการเล่นในเขต
อืม
red zone การตัดสินใจที่ไม่ดีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยแทนที่จะไปได้ดีเนี่ยกลายเป็นว่า ชนะแค่ 2 แพ้ถึง 4
ครับ
แล้วสัปดาห์ที่จะถึงนี้เจอกับเจสซึ่งถือว่าเป็นทีมที่กำลังมาแรงด้วยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน
กำลังเฮี้ยน <laughs> กำลังเฮี้ยนเลย
ทีมกำลังมาแรงใช่ก็ถือว่าน่าห่วงเหมือนกัน
นะครับ นะฮะ ทั้งวิลสันแล้วก็โรเจอร์สเนี่ยมีเวลาให้ผิดพลาดได้อีกสักเท่าไหร่ครับ
ถ้าเราดูกันโดยปกติทีมที่จะเข้าเพลย์ออฟได้จะต้องแพ้ไม่เกิน 7 เกม ตอนนี้อย่างโอกาสเนี่ยอย่างของ Packers ยังถือว่าสูงอยู่เพราะว่าแพ้ไป 3 ยังมีโอกาสแพ้ได้ประมาณ
ครับ ได้อีก 4 อืม
3-4 เกมเป็นอย่างมาก Packers ยังถือว่ายังพอมีลุ้นอยู่
ครับ
ทีมในกลุ่มไม่โหดมาก
อืม
ก็มีแค่ Vikings ที่ถือว่าฟอร์มดีสุด ไม่ว่าที่เหลือชิคาโกหรือไลออนส์เนี่ย ถ้าเทียบแล้ว Packers ยังดูภาษีดีกว่า
ครับ
แต่ถ้าไปมองบรองโก้ตอนนี้แพ้ไปแล้ว 4 โอกาสแพ้เต็มที่ได้อีก 3 อยู่ในกลุ่มโหดด้วย โอกาสเนี่ยถือว่าค่อนข้างเหนื่อย
ถึงขั้นไม่เข้ารอบเพลย์ออฟเลยไหมครับในกลุ่มของเขาที่บอกว่าโหดเนี่ยมี
มีสิทธิ์
Kansas City Chiefs นะครับมี Charger แล้วก็มี Raiders แพ้ทั้ง
ครับ
Charger แล้วแพ้ทั้ง Raiders แล้วด้วยนะครับสำหรับทางด้านของ Denver Broncos ในปีนี้
ใช่ครับ ภาษีของ Packers จะดูเหนือกว่า Broncos ในการที่จะเข้า Playoff แต่เข้า Playoff ไปแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ต้องดูส่งเกมในช่วงท้ายฤดูกาล ในขณะเดียวกัน
ครับ
Broncos เองเนี่ย ตอนเนี้ยโอกาสแพ้เหลือแค่ประมาณอีกแค่ 3 เกม กับโปรแกรมที่มีอยู่เนี่ย ก็ถือว่าไม่ง่ายนะ เพราะจะต้องเจอทีมร่วมกลุ่มเนี่ยอีกทั้งหมดถึง 4 เกม ก็ถือว่างานหนัก
กีฬาก็แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับมันคาดเดาอะไรลำบากการมีซูเปอร์สตาร์เป็นเรื่องดีไหมดีครับมีคนเก่งๆอยู่ในทีมได้ทั้งเรื่องยอดขายได้ทั้งเรื่องของความสบายอกสบายใจแต่เมื่อทุ่มมันมากเกินไป balance ก็ยังเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าทีมกีฬาทีมไหนไม่มีสมดุลก็ยากเหมือนกันครับที่จะประสบความสำเร็จได้เดนเวอร์แล้วก็ green bay ก็เจอคำครหานี้มาตลอด6เกมแรกนะครับเอาไว้เดี๋ยวมาติดตามกันว่ารอดไม่รอดจะเข้าเพลย์ออฟสักทีมไหมหรือว่าไปทั้งคู่หมายถึงเข้าไปเพลย์ออฟทั้งคู่นะไม่ได้แช่งนะอย่าเพิ่งโกรธกัน <laughs> เอาละครับพี่สุเมธครับมาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราก้มไปดูโปรแกรมโดยเฉพาะโปรแกรมถ่ายทอดสดก็ไม่ถึงกับว่ามีคู่หัวไม้สักเท่าไหร่นะครับถ้าให้พี่สุเมธเลือกสัก2เกมมาพูดคุยกันสั้นๆเป็น
อือฮึ <laughs> ครับ อืม ครับ
preview นิดๆหน่อยๆพอเป็นน้ำจิ้มแล้วพี่สุเมธเลือกคู่ไหนดีฮะ
คู่ใหญ่สุดในสัปดาห์นี้แน่นอน Chiefs เจอกับ 49ers คู่นี้ rematch กันในซูเปอร์โบว์ครั้งที่ 54 โดยที่ในวันนั้นเนี่ย Chiefs เป็นฝ่ายชนะไป 31-20 คู่นี้ตามสถิติแล้วเนี่ยที่เจอกันมาทั้งหมด
ครับ
5 ครั้งหลังสุดเนี่ย Chiefs ชนะไป 4 แพ้แค่ 1 ถ้าดูจากฟอร์มแน่นอน Chiefs ดูอาจจะเหนือกว่าเล็กๆ แต่ความได้เปรียบของ 49ers ก็คือว่ามีเกมรับที่ยอดเยี่ยมมาก ปีนี้เกมรับของทาง
ครับ
49ers เนี่ยเสียแต้มน้อยอันดับ 2 ของลีกเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยเพียงแค่ 14.8 แต้มต่อเกม เพราะฉะนั้นมาเจอกับทีมบุกที่ทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย 29.8 แต้มต่อเกมเนี่ยเป็นทีมบุกที่ทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมอันดับ 1 ของลีก
โอ้โห
ใครจะดีกว่าใคร ความได้เปรียบแน่นอน คือ 49ers เนี่ยเหนือกว่าในแง่ความเป็นเจ้าบ้าน แต่
ครับ
นักวิเคราะห์ก็ยังมองว่าโอกาสที่จะแพ้คาบ้านเนี่ยก็ถือว่าสูง พี่มองว่า Kansas City Chiefs น่าจะมีโอกาสชนะนะ
นะครับผม
ในคู่นี้ แต่ว่าอาจจะเป็นคู่ที่แบบคะแนนอาจจะไม่มากนัก
โอเค
แล้วก็แต้มน่าจะไม่ห่างกัน
ไปต่อคู่ที่2อย่างรวดเร็วเลยครับพี่สุเมธครับ
คู่ที่2เนี่ยต้องบอกว่า 2 ทีมเนี่ยคล้ายกันมากเลย คือไม่ว่าจะเป็น Atlanta Falcons หรือว่าทางทีม Cincinnati Bengals เนี่ย
Cincy Bengals
คือทั้ง2ทีมเนี่ยแพ้ 2 เกมแรกของฤดูกาลนะ แต่ว่าในช่วง 4 เกมหลังเนี่ยชนะ 3 แพ้แค่ 1 เหมือนกันทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นถามว่าโมเมนตัมทั้ง 2 ทีมตอนนี้ใกล้เคียงกันนะครับ ทีม Falcons มีจุดเด่นคือเกมวิ่งดี แต่การขว้างแย่อยู่อันดับ 30 ของลีก ทางด้านของทีม Bengals เนี่ยทีมบุกทีมรับก็ไม่ได้ว่าดีมาก แต่ก็ไม่ถือว่าแย่ แล้วทีมอย่าง Bengals เนี่ยกำลังเริ่มมาแล้ว เริ่มจูนติด เริ่มที่จะกลับมาเข้าฟอร์มเก่งที่เคยทำได้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แล้วไปจนถึงในการเป็นรองแชมป์ซูเปอร์โบว์เพราะฉะนั้นถ้าดูจากทรงเกมแล้วเนี่ย แน่นอนเบงกอลส์เนี่ยเล่นในบ้านด้วย แล้วนักวิเคราะห์มองว่าเป็นต่อประมาณ 6 แต้มด้วยเนี่ยแนวโน้มเนี่ยการที่เบงกอลจะชนะในบ้านเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูง
ครับ พี่สุเมธสะดวกตามนี้นะครับ <laughs> นี่ก็คือคู่เอก2คู่ที่พี่สุเมธเลือกมานะครับดังนั้นช่วงนี้เอาปากกามาจดได้แล้วนะครับเอาปากกามาวงว่าจะเป็นน้องเบลนะครับเริ่มต้นคู่แรกคำถามเนี่ยมาก่อนด้วยซ้ำไปนะครับว่าจะสนุกหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะเน่าอีกเป็นศุกร์ที่3ติดต่อกันเซนต์กับคาร์ดินัลส์ครับ
<laughs> ครับ ครับ Cardinals ครับ
สนุกไหมพี่
น่าจะกลางๆนะ เพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยก็มีปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บ และอย่างเป็น short week อ่ะโอกาสที่จะทำให้เกมมันสนุกเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวไม่ค่อยเยอะ
ครับ คู่ที่2 Lions กับทางด้าน Cowboys ครับ
Cowboys ครับ
Colts Titans ครับ
Titans ครับ
Packers กับ Commanders ครับ
Packers ครับ
Buccaneers Panthers
Buccaneers ครับ
Giants กับ Jaguars ครับ
Giants ครับ
ได้งี้ดินะครับ Browns กับทางด้านของ Ravens ครับ
Ravens ครับ
Jets กับ Broncos ฮะ
<chuckles> Jets ครับ
Texans กับ Raiders ครับ
Raiders ครับ
Seahawks กับ Chargers
Chargers ครับ
แล้วก็ปิดท้ายกันนะครับก็คือ Steelers Dolphins
Dolphins ครับ
แล้วก็ Bears กับ Patriots ครับ
Patriots ครับ
นะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ
ครับ
Tocktum Talk NFL ประจำสัปดาห์นี้นะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนจากการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับมีคอนเทนต์ไหนถูกใจก็แชร์ไปเลยนะตะโกนให้เพื่อนๆฟังนะครับช่วยๆกันแชร์ไปนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับเช้าวันพุธเช้าวันพฤหัสนะครับช่วง 11 โมงเนี่ยมีคลิปใหม่อัพแน่นอนแล้วนะครับตอนนี้ NBA เปิดแล้วด้วยก็เดี๋ยวจะมีคลิปเรื่องของ NBA ตามเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าวันนี้ EP นี้เวลาหมดแล้วครับพี่สุเมธและผมต๊อกตั้มลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ